มาโกคะ
หนู
ฉิง
สี
ฉิง
สีน้ำตาล
ฉิงฉิงกว่า
สีกวา
ฉิงกว่า
อือกวา
แมงปอ
เบโอ
อันนี้อะไรหมี่เฟิ่ง
บีป้อง
หมี่เฟิ่ง
บีป้อง
อะไรผึ้ง
บีพึ่ง
เก่งมาก อันนี้อ่ะอันนี้อะไร อี หงอี
คืออี
หงอี
คืออี
แปลว่ามดแดง
มดแดง
เก่งมาก ไหนอันนี้อะไร ไหนไหนไหนจื้อ
ดูที
จื้อจู
ดูดู
จื้อจู
ทีเอดูดู
แมงมุม
ยังมุน
น้องกลัวแมงมุมไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวอ่ะ อันนี้ไหนชี้คุ้นฉุง
มันฉุ
คุ้นฉง
มันฉุหนูกลัวแมงมุม
คุ้นฉงแปลว่าแมลง
มาแล้ว
เก่งมาก เราไปดูหน่อยสิอ่าไหนชี ชี
ชี
ซิง
กินอันนี้
เพียว เพียวฉง
เขียว
เพียวฉง ไหนเพียวฉงก่อน เพียวฉง
ไม่
แปลว่าแมลงเต่าโอง
ตาพ ง
อุ้ยเก่งจังเลยตบมือชี้ตบมือ เอออ่ะเอาอะไรนึกรอบคุ้นฉง
นุ่นฉุ
แมลง
ตาเทา
แมลง
แดงแดง
น้องกลัวไหม
ไม่กลัว
โอ้ ไหน
ไม่กลัวปูหรอก
ไหน จางหลาน
ตั้งหลัง
จางหลาน
ตั้งหลัง
นี่นี่อันนี้คือจางหลานนะแมลงสาบ
ไปแรงตา
โอ้อันนี้ อันนี้ อันนี้ฉงจื่อ
จงชื่อ
ฉงจื่อ
จงชื่อ
หนอน
นอน
น้องกลัวหนอนไหม
ไม่กลัว
โอ้เก่งมากเลย เก่งมากเลยตบมือไปติไปติโอเคค่ะ